ได้ได้มีโอกาสมาร่วมงานแถลงข่าวในวันนี้จริงๆ ถ้าเมื่อกี้เห็นภาพแวบๆเนี่ยก็เห็นผมตั้งแต่ปีแรกนะฮะ แต่หน้ายังไม่เปลี่ยนนะฮะ ยังเหมือนเดิมนะฮะ ยังโอเคนะฮะ ยังยังพอไหวอยู่นะพี่นะ เราโอเคนะฮะ ก็อ่าขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ก็สิบ สิบสองปี ก็ถือว่านานมากนะครับสำหรับงานอวอร์ดนะครับ ก็อยู่คู่คนไทยไปอีกหลาย ๆ ปีนะครับ วันที่ เจ็ด จริงๆ วันนี้จริงๆเอ่อลี่มาด้วยนะครับ แต่พอดีต้องรีบพุ่งไปอีกงานหนึ่งนะครับ แต่ว่าวันที่เอ่อวันที่งานได้เจอกับลี่แน่นอนนะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ลี่ด้วยนะครับ
อ่านะคะขอบคุณมากเลยนะคะ แต่ว่าอย่าเพิ่งนะคะไปไหนนะคะพี่ชินกับ
ครับ ครับ
อ่าน้องเกรซนะคะ เดี๋ยวเราขออนุญาตนะคะ พูดคุยกันสักเล็กน้อย
ครับ
นะคะอ่าเรามาคุยกับจะเป็นน้องเกรซหรือว่าพี่
เอาแล้วแต่เลยครับให้น้องเกรซก่อนก็ได้ครับเชิญน้องเกรซก่อนก็เลยครับได้ครับได้ครับได้ครับ
ชินดีคะ อ่าโอเค โอเคนะคะอ่าสำหรับนะคะ เมื่อกี้พี่ชินบอกแล้วว่าจริงๆน้องลิลลี่มานะ คุณลิลลี่มานะคะ
ได้ครับ <laughs> พอดีพอดีเวลาพอดีแล้วลี่ต้องรีบแวะไปอีกงานหนึ่งพอดีเลยครับ ใช่ใช่ได้ครับผม
ไม่เป็นไรนะคะ โอเคค่ะอ่านะคะ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะได้สัมภาษณ์ทั้งสองท่านสักนิดหนึ่งนะคะ
ค่ะ
มาที่ Lady First ก่อนละกันอ่ะนะคะพี่ชินบอกว่าไม่เป็นไรนะคะ โอเคนะคะ มาทางด้านของน้องเกรซนะคะ น้องเกรซเนี่ยก็ถือว่าเป็น Miss Grand สระบุรี สองพันยี่สิบสี่ ล่าสุดในครั้งนี้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะนะคะ คราวนี้เนี่ยเราอยากจะถามในเรื่องของความรู้สึกเนาะที่ได้มาร่วมงานนะคะแถลงข่าวในครั้งนี้ แล้วก็ได้ข่าวว่านะคะปีนี้ก็มีบทบาทที่สำคัญนะคะรางวัลอันทรงเกียรติรออยู่ด้วยนะคะในไม่ช้านี้ที่จะได้รับ ไม่ทราบว่ารู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ
ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆเลยค่ะที่ได้มาร่วมงานแถลงข่าวในวันนี้แล้วก็รู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจมากๆเลยค่ะที่ได้เป็นหนึ่งในรายชื่อที่ได้รับรางวัลในงานนี้ด้วยค่ะก็ขอแสดงความยินดีกับพี่ๆดาราแล้วก็อินฟลูเอนเซอร์แล้วก็คนที่ได้รับรางวัลในรายชื่อด้วยนะคะทุกๆท่านเลยแล้วก็ขอแสดงความยินดีกับ สิบสอง ปีด้วยค่ะ
ค่ะขอบคุณน้องเกรซมากๆเลยค่ะ มาถึงนะคะทางด้านของคุณชินชินวุฒินะคะ
ครับ
พระเอกสุดหล่อของเราคนนี้นะคะ โอ้โห ต้องบอกว่านะแอบได้ข่าวมาเนอะว่าก็มีเซอร์ไพรส์
ครับ ก็
ล่าสุดไปด้วย
อ๋อไม่เซอร์ไพรส์แล้วแหละฮะรู้รู้
ตอนนี้ไม่เซอร์ไพรส์แล้วนะ
รู้รู้กันหมดแล้วแหละครับ ไม่ไม่ได้เซอร์ไพรส์แล้วแหละฮะ
ค่ะ
ก็อ่าครับก็อ่าก็มีเมียแล้วครับ ครับผม <laughs> ก็อ่าก็อ่าก็ครบรอบสิบปีครับปีนี้ก็เลยก็เลยถือว่าเป็นโอกาสที่ที่เหมาะสมแล้วแหละครับ ก็ว่าที่ภรรยาเพิ่งกลับไปเมื่อกี้นะฮะแต่ว่าก็ก็เดี๋ยวเป็นกำลังใจให้ลี่ด้วยแล้วกันนะครับวันวันที่เจ็ดนะครับผมก็น่าจะมีชื่อเข้าเหมือนจะมีชื่อเข้าชิงด้วยยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ลี่ด้วยแล้วกันนะครับ
ค่ะต้องบอกว่าเป็นคู่ที่น่ารักมากๆเลยนะคะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ ความหวานนี่ทำให้หลายๆคนนะคะ ก็แหมนะอยากจะ
โอ้นี่ยังเบาฮะนี่ยังเบามากเลยครับหวานกว่านี้ได้อีกเยอะฮะยังหวานกว่านี้ได้อีกเยอะครับได้อีกเยอะฮะ
แบบนี้มา <laughs> โอ้โห อ่ะเชื่อเชื่อจริงๆเพราะว่าพี่ชินเป็นคนที่แบบโอ้โหโรแมนติกนะอ่าสุดยอดมากๆเอาละค่ะนะคะคนนี้อยากจะ
ครับ
ถามคุณชินชินวุฒินิดนึงนะคะว่าความรู้สึกที่ได้มาร่วมงานนะคะในครั้งนี้ค่ะกับอีกหนึ่งพิธีการที่ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยคุณชินชินวุฒิเคยร่วมงานตั้งแต่ครั้งแรกเลย
ปีแรกเลยครับ
ปีแรกครั้งแรกเลย
ใช่ครับเมื่อกี้ผมแอบเห็นรูปตัวเองแล้วผมตกใจมากเลยครับ อ้าวนั่นกูนี่หว่าแบบยืนอยู่ตรงนั้นเลยอย่างเงี้ยครับ ก็ อืม ก็เข้าใจครับ เพราะว่าที่ผ่านมาด้วยด้วยด้วยช่วงพอมันเกิด มันเกิดโควิด มันเกิดอะไรหลาย ๆ อย่าง มันทำให้ไม่ใช่แค่การจัดงาน คือทุก ๆ อย่างมันมันมันต้อง pause ไปก่อนจริง ๆ แล้วจริง ๆ ผมเชื่อว่าอยากจัดมาหลาย ๆ ปีแล้วก่อนหน้านี้ แต่ว่าด้วย มันคือการรื้อฟื้นครับ แล้วอันเนี้ยจริง ๆ แล้วเหมาะสมมาก เพราะอย่างที่บอกก็ครบรอบ ห้าสิบ ปี ไทยจีนด้วย ผมว่ามันก็เป็นเป็นปีปีนี้ด้วย ปีมังกรด้วย มันมันอะไรหลาย ๆ อย่างมันมันลงตัวกับการที่กลับมาจัดอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งซึ่งดีใจนะครับ ก็ก็ แล้วก็เห็นโอ้โหผู้สนับสนุนเยอะมากมายขนาดนี้แสดงว่าเราเราเราอยู่ในจุดที่สามารถที่จะ push และไปต่อได้อีกอีกอีกเยอะมาก ๆ นะครับ ก็ก็ก็ดีใจครับ เพราะว่ามันเป็นรางวัลที่ไม่ได้ให้แค่กับคนในวงการ และปีนี้ผมดีใจอีกการหนึ่งคือมีมีในหมวดของอินฟลูเอนเซอร์ด้วย เพราะว่าจริง ๆ แล้วมันมันเป็น มันเป็นอาชีพใหม่เป็น เป็นอะไรที่ใหม่ ถ้าเมื่อก่อนอาจจะมีแบบนักร้องนักแสดงชายหญิงอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ แต่ว่าทุกวันนี้มันเป็นอีกอันหนึ่งที่เรา ปฏิเสธไม่ได้ว่า มี influence กับ สังคมพอสมควรนะครับกับการเป็นอินฟลูเอนเซอร์นะครับ ก็ดีใจที่มีหมวดนี้ขึ้นมา แล้วก็ให้โอกาสอินฟลูเอนเซอร์ได้ ได้มีพื้นที่ในการที่เห็น คุณค่าของตัวเองในอีกแบบหนึ่งด้วยนะครับ ผมก็ก็ดีใจนะครับ ขอบคุณที่จัดอันนี้ขึ้นมาด้วย ก็เป็นกำลังใจให้ให้ให้ทุกคนครับที่ที่ที่มีชื่อเข้าชิงแล้วก็ได้รางวัลด้วยครับ
ค่ะต้องขอขอบคุณนะคะเซเลบริตี้ของเราทั้งสองท่านด้วยนะคะที่ได้ให้เกียรตินะคะมาวันนี้แล้วก็ถือว่าเป็นบุคคลนะคะที่มีส่วนร่วมค่ะนะคะในงานพิธีมอบรางวัล สองพันยี่สิบสี่ Thailand Headlines Person of the Year Awards ในปีนี้ด้วยนะคะขอเสียงปรบมือให้กับทั้งสองด้วยค่ะ ในโอกาสนี้นะคะเชิญเซเลบริตี้ของเราทั้งสองท่านยังคงอยู่ด้านบนเวทีก่อนนะคะเพื่อร่วมถ่ายภาพกับผู้บริหารของเรานั่นเองค่ะดิฉันขอเรียนเชิญค่ะคุณหลุยแซ่กัวนะคะได้ให้เกียรติขึ้นด้านบนเวทีค่ะร่วมกันถ่ายภาพนะคะกับเซเลบริตี้ของเราใน